สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับลัดดาพาสุขภาพดีอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมีเรื่องดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังต่อเนื่องจากสับปะรดสีชมพูว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมีผลอะไรต่อสุขภาพของคนเรานะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะมาฟังคำเตือนของอย.หรือองค์การอาหารและยานะคะเกี่ยวกับสับปะรดสีชมพูกันค่ะแต่ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ลัดดาด้วยนะคะสำนักงานองค์การอาหารและยาหรือว่าอย.ของประเทศไทยนะคะ ได้ แจ้งว่าสับปะรดค่ะเป็นประเภทอาหารนะคะซึ่งถ้าเป็นสับปะรดสีชมพูแล้ว เป็นถือว่าเป็นสับปะรดหรือพืชที่แปลงพันธุกรรมหรือว่า GMO นะคะเพราะฉะนั้นจะมีกฎหมายอยู่สองหรือพรบพระราชบัญญัตินะคะอยู่สองฉบับที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติพรบเกี่ยวกับอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแล้วก็พรบกักพืชพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะอีกฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องค่ะสำหรับสำนักงานอาหารและยานะคะหรืออย.ได้ระบุไว้ว่าหากมีการ จำหน่ายนำเข้าสินค้าประเภทพืชแปลงพันธุกรรมนี้นะคะจะต้องปฏิบัติตามกฎตามพรบ คือต้องมีการ แสดงรายการปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ทางสำนักงานอาหารและยาระบุไว้ตามกฎหมายนั่นนะคะแล้วต้องแจ้งระบุในฉลากติดฉลากผลิตภัณฑ์นั้นให้ชัดเจนนะคะแต่นะคะ สับปะรดสีชมพูที่แปลงพันธุกรรม GMO นี่นะคะ ทางสำนักงานอาหารและยาค่ะไม่อนุญาตให้ซื้อขายจำหน่ายจ่ายแจกหรือนำเข้าประเทศเลยนะคะถือว่าผิดกฎหมายค่ะแม้แต่รีวิวสินค้าก็ไม่ให้รีวิวนะคะสำหรับรายละเอียดที่ว่าพืช GMO นะคะมีผลต่อสุขภาพยังไงก็ไปดูลิงก์นะคะที่ เกี่ยวเนื่องกับที่ผ่านมานะคะได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะการแปลงพันธุกรรมสับปะรดค่ะจากสับปะรดธรรมดาเป็นสับปะรดเนื้อสีชมพูนะคะสำนักงานอาหารและยา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเป็นผู้ที่ทำการแปลงพันธุกรรมนี้ทำให้สับปะรดออกมาสีชมพูหวานกรอบ และประโยชน์ของด้านโภชนาการนะคะก็ยังเหมือนเดิมแต่บริษัทมอนเต้ ประเทศคอสตาริกานะคะเป็นผู้ที่นำไปทดลองผลิตจำหน่ายสำหรับสับปะรดสีชมพูนะคะสำหรับประเทศไทยเรานะคะก็ลัดดาก็ขอ แจ้งนะคะเพื่อนๆนะคะว่า เราไม่ควรจะนำมาจำหน่ายนะคะเพราะว่ามันผิดกฎหมายค่ะเพื่อนๆกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประเทศไทยนะคะแจ้งบอกว่า เกรงว่าถ้าหากเรานำเข้า ที่แปลงพันธุกรรมหรือว่า GMO นี้นะคะจะทำให้ปนเปื้อน พืชพันธุ์ชนิดอื่น เพื่อนๆคะในพระราชบัญญัติหรือกฎหมายฉบับนี้นะคะระบุไว้ว่าหากผู้ใดนำเข้ามาจำหน่ายนะคะจะผิดกฎหมายระวังโทษจำคุกนะคะหนึ่งปีหรือปรับ สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะเป็นเนื้อความที่จะต่อเนื่องกับคลิปที่ผ่านมาเพื่อให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเกี่ยวกับสับปะรดสีชมพูค่ะเพื่อนๆก็ สามารถกลับไปดูคลิปเดิมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปของลัดดานะคะหากมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆอยากให้ลัดดานำมาเล่าสู่กันฟังก็เม้มไว้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะคะแล้วลัดดาก็จะมาเล่าสู่ฟังค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ